กองทัพรัสเซียใช้โดรนและมิสไซล์โจมตียูเครนจำนวนมากเป็นเวลาติดต่อกัน สองถึงสาม วันแล้วครับ ซึ่งการโจมตีในวันนี้ก็ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บด้วย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเช้ามืดของวันนี้กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์เข้าทำการโจมตียูเครนครับ โดยการโจมตีครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่กรุงเคียฟ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆ ส่วนโดรนชนิดซาเฮดนั้นกองทัพรัสเซียใช้เกือบ สามร้อย ลำเข้าทำการโจมตียูเครน นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ใช้มิสไซล์จำนวน สิบสี่ ลูก กองทัพอากาศของยูเครนรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซียไว้ได้ สามร้อยหกสิบแปด ลำ จากทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ ลำ และสามารถยิงสกัดกั้นบอลลิสติกมิสไซล์อิสคลันเดอร์ เอ็ม จำนวน แปด ลูก จากทั้งหมด แปด ลูกที่กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์รุ่นนี้โจมตียูเครนในเช้านี้ครับ และสามารถยิงสกัดกั้นครูซมิสไซล์ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้จำนวน หก ลูกจากทั้งหมด หก ลูก และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สามร้อย โจมตีเข้าใส่ยูเครนด้วยครับ ตามการรายงานได้บอกว่า แปด พื้นที่ถูกโจมตีโดยโดรน สามสิบสาม ลำ ชิ้นส่วนของโดรนได้ร่วงหล่นใส่ ยี่สิบสาม พื้นที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยแผนที่ทางอากาศในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าไปยังยูเครน จะสังเกตเห็นได้ว่า กรุงเคียฟเป็นพื้นที่เป้าหมายหลักในการโจมตีครั้งนี้ หลังจากที่ชิ้นส่วนของโดรนและมิสไซล์ร่วงหล่นใส่อาคารบ้านเรือนและอาคารหลายแห่งในกรุงเคียฟเจ้าหน้าที่กู้ภัยของยูเครน หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนก็เข้าประจำการในจุดเกิดเหตุ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนชาวยูเครนที่ได้รับผลกระทบ ตามการรายงานได้ระบุว่ามีประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิต สอง คน และได้รับบาดเจ็บอีก สิบหก คน เมื่อวานนี้ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีเมืองลัสประเทศยูเครนและในวันนี้พุ่งเป้าโจมตีกรุงเคียฟครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าไปยังกรุงเคียฟ ก็เกิดไฟลุกไหม้อาคารแห่งหนึ่งภายในเคียฟครับ ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลสามารถมองเห็นกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นไปได้แต่ไกล กองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ ยี่สิบแปด ของยูเครนได้รายงานว่าได้มีการใช้โดรนคามิกาเซ่ จำนวนประมาณ หกสิบ ลำในการที่จะเข้าโจมตีและทำลาย รถถังคันใหญ่ของกองทัพรัสเซีย ทหารยูเครนจากกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ ยี่สิบแปด ได้บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ยากมากในการที่จะค้นพบจุดอ่อนสำหรับรถถังคันใหญ่ของกองทัพรัสเซียแบบนี้ นี่เป็นรถถังคันใหญ่ของกองทัพรัสเซียที่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆไว้รอบๆตัวของรถถังครับ มีลวดเหล็กติดตั้งไว้รอบๆตัวรถถังครับ ดังนั้นสิ่งนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการที่ยูเครนทหารยูเครนจะต้องใช้โดรนคามิกาเซ่เกือบ หกสิบ ลำ ในการเข้าโจมตีเพื่อที่จะทำลายรถถังคันใหญ่ของกองทัพรัสเซียหนึ่งคันนั้น ทหารยูเครนจะต้องมีการใช้โดรนเกือบ หกสิบ ลำ นั่นก็เป็นการเปรียบเทียบครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ การที่จะเข้าโจมตีรถถังหนึ่งคันอาจจะมีการใช้โดรนเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ลำเท่านั้นครับ แต่เนื่องจากทหารรัสเซียหน่วยกองช่างของรัสเซียได้มีการติดตั้งสิ่งหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันโดรนอย่างแน่นหนาให้กับรถถังคันใหญ่ ก็ส่งผลให้ ทหารยูเครนเข้าทำการโจมตีได้ยากขึ้นครับ ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของ ทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียครับ นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์จากโคลอมเบียพิกเจอร์ครับ แต่ว่าเป็นทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบีย ทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียได้เข้าร่วมกับกองทัพยูเครน ในการที่จะต่อต้านการบุกรุกจากกองทัพรัสเซียมาระยะหนึ่งแล้วครับ ทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียเหล่านี้เข้าสังกัดกองทัพยูเครนครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียเข้าร่วมกองทัพยูเครนและเวลานี้พวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจในแคว้นคุชรัสเซีย ในแคว้นคุชรัสเซียนั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ โอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ ผู้บัญชาการทหารของยูเครนได้รายงานว่า ทหารยูเครนยังคงตรึงกำลังไว้ภายในแคว้นคุชรัสเซีย และการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปที่นั่น ถ้าทหารเกณฑ์จากประเทศใดที่ไปช่วยกองทัพรัสเซียรบในแคว้นคุชรัสเซีย ก็คงจะมีโอกาสในการที่จะเผชิญหน้ากับทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียครับ ทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียสังกัดกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ สี่สิบเจ็ด ครับ ตามคลิปภาพนี้เป็นคลิปภาพจากกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ สี่สิบเจ็ด ของยูเครน ปฏิบัติการอยู่ในแคว้นคุชรัสเซีย และทหารอาสาสมัครโคลอมเบียก็ร่วมไปกับกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ สี่สิบเจ็ด ครับ ทหารเกาหลีเหนือก็คงจะเผชิญหน้ากับทหารจากโคลอมเบียมาแล้วครับ ส่วนทหารจากประเทศใดหรือว่าประเทศอื่นที่ไปอยู่ในแคว้นคูชรัสเซีย ก็คงจะมีโอกาสได้เปิดฉากสู้รบกับทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียครับ ในคลิปที่ผ่านมาที่แอดมินได้นำเสนอไปว่า แหล่งข่าวทางทหารได้อ้างอิงตามการรายงานจากข่าวกรองภายในยูเครนว่า รัสเซียได้ไปเกณฑ์หรือว่าไปรับสมัครทหารจากลาว ไปช่วยกองทัพรัสเซียในนามของทหารที่ไปช่วยด้านมนุษยธรรม ในแคว้นคูชรัสเซียนั้นจากลาวประมาณ
มีทหารอาสาสมัคร
ห้าสิบ นาย ประมาณนั้นครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าว หลังจากที่แอดมินได้นำเสนอไปแล้วท่านผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์หลายความคิดเห็นด้วยกัน บ้างก็บอกว่าแอดมินเอาข้อมูลมาจากไหน ข่าวมั่ว บางท่านก็บอกว่าหลายๆประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะส่งทหารไปช่วยพันธมิตรของตนเอง โดยเฉพาะรัสเซียที่เคยช่วยลาว ลาวก็ควรที่จะส่งทหารไปช่วยรัสเซีย นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชมครับ ก็ไปอ่านกันเอาเองครับ แอดมินขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้ความสนใจและคอมเมนต์เข้ามาครับ การที่จะมีทหารอาสาสมัครจากลาวไปช่วยรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรกัน อันนี้แอดมินคิดว่าก็ไม่แปลกครับ โดยเฉพาะการที่จะส่งทหารไป เพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ หรือแม้กระทั่งไปศึกษาดูงานไปดูวิธีการรบของกองทัพรัสเซีย ใครที่เป็นพันธมิตรของรัสเซียก็สามารถไปได้ทั้งนั้นครับ แอดมินคิดว่าก็คงจะเหมือนกับโคลอมเบียเนี่ยแหละครับ ส่งทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียไปสังกัดกองทัพยูเครน ในกองทัพยูเครนนั้นไม่ได้มีเฉพาะทหารอาสาสมัครจากโคลอมเบียเท่านั้นครับ ยังคงมีกองพันเบลารุส กองพันจากเชชเนียหรือว่าเชเชน และทหารอาสาสมัครจากประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของยูเครนครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารอาสาสมัครจากประเทศใดก็ตามครับ เมื่อไปเผชิญหน้ากัน ในพื้นที่แนวปะทะ ในพื้นที่การสู้รบนั้น มันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นครับ อยู่ที่ว่าเทคนิควิธีการการวางแผนการรบของใครดีกว่ากัน รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของแต่ละฝ่ายด้วยครับว่ามีอานุภาพหรือว่ามีความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายมากเพียงใด แต่มุมมองสำหรับที่รัสเซียไปทำสงครามยูเครนนั้น เป็นการที่รัสเซียไปรุกรานยูเครนครับ ไปโจมตีแล้วประกาศผนวกเอาดินแดนของยูเครนอันนี้ เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารัสเซียรุกรานยูเครน ดังนั้นใครที่จะส่งทหารไปช่วยรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนนั้น ก็จะถูกจดบันทึกรายชื่อทหารจากประเทศนั้นๆเอาไว้ จดบันทึกประเทศนั้นๆเอาไว้ว่าประเทศไหนส่งทหารไปช่วยรัสเซียบ้าง ดังนั้นแม้แต่ประเทศที่เป็นพันธมิตรของรัสเซีย เนื่องจากไม่ได้มีความกล้าที่จะส่งทหารไปช่วยรัสเซีย เนื่องจากกลัวว่าจะถูกคว่ำบาตรทางด้านการค้า จึงได้เพียงแต่สนับสนุน เช่น ชิ้นส่วนประกอบของอาวุธที่จะนำไปผลิตเป็นอาวุธที่จะใช้ในกองทัพรัสเซีย แต่ว่าไม่ได้ส่งทหารไปช่วย แต่บางประเทศครับ ก็ชัดเจนเลยครับ ก็คือเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือนี่พันธมิตรระดับใกล้ชิดของรัสเซียเลยครับ เกาหลีเหนือนี่ก็กล้าที่จะส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วยกองทัพรัสเซียในแคว้นคูชครับ หลังจากที่เกาหลีเหนือได้ส่งทหารไปช่วยกองทัพรัสเซียในแคว้นคูช ก็มีการเปิดฉากสู้รบกับทหารยูเครนที่เข้าไปในแคว้นคูชรัสเซียครับ รวมทั้งมีทหารจากกองพันนานาชาติ ทหารอาสาสมัครจากนานาชาติที่ไปช่วยกองทัพยูเครนด้วย ก็มีการเปิดฉากสู้รบกัน หลังจากที่ทหารจากเกาหลีเหนือได้ถอนกำลังพลออกจากแคว้นคูช หลังจากที่ถูกยูเครนเข้าทำการสกัดกั้นและมีการสูญเสียกำลังพลไปหลายพันนาย ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เกาหลีเหนือก็ได้ออกมาแสดงการรำลึกถึงทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิต และได้ยกย่องพวกเขาเป็นวีรบุรุษของเกาหลีเหนือที่ได้ต่อสู้เพื่อพันธมิตรของเกาหลีเหนือ ซึ่งสื่อในเกาหลีเหนือก็ได้เปิดเผยภาพถ่าย พิธีการในการรำลึกถึงทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิตในสมรภูมิการสู้รบแคว้นคูชรัสเซียครับ สิ่งนี้ก็เป็นการเปิดเผยอย่างชัดเจนครับ เนื่องจากว่าเกาหลีเหนือและรัสเซียนั้นเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกัน เกาหลีเหนือได้มีการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับรัสเซีย นอกจากนั้นยังได้จัดส่งทหารไปช่วยกองทัพรัสเซียด้วย นี่เป็นภาพที่มีรายงานว่าเป็นทหารจากเกาหลีเหนือที่ไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการสู้รบในแคว้นคูชรัสเซียครับ ในวันครบรอบหนึ่งปีที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยกองทัพรัสเซีย จึงได้มีการจัดพิธีรำลึกถึงและสดุดีให้กับทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิตในสมรภูมิการสู้รบในแคว้นคูชรัสเซีย การสู้รบกันในแคว้นโคชรัสเซียและการสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ